กินทุเรียนกับสิ่งนี้อันตรายถึงตุยได้ ทุเรียนเป็นหนึ่งในอาหารที่มีไขมันและคาร์โบไฮเดรตสูง กินผิดชีวิตเปลี่ยน มาดูเคสนี้ดื่มสุราด้วยความไม่รู้กินทุเรียนเข้าไป แน่นหน้าอกหายใจไม่ออกช็อกหมดสติ นำส่งโรงพยาบาล อีกเคสหนึ่งดื่มเครื่องดื่มชูกำลัง ไตวายฉับพลันทันที ไม่อยากอร่อยจนตุย ห้ามดื่มกับเครื่องดื่มคาเฟอีนและเครื่องดื่มชูกำลัง นมน้ำหวานเนื้อวัว เนื้อแกะ เนื้อปู ลิ้นจี่เงาะลำไย ขนุนมะม่วงสุก รวมไปถึงเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ด้วยนะครับ เพราะร่างกายจะได้รับพลังงานมากเกินไป ระดับน้ำตาลในเลือดสูง ส่งผลให้เกิดกระบวนการเผาผลาญและกำจัดของเสียเพิ่มมากขึ้น กรดกำมะถันในทุเรียนทำให้เอนไซม์ที่กำจัดสารพิษจากกระบวนการเผาผลาญลดลงทำให้เกิดร้อนในแผลในช่องปาก ท้องผูกหน้าแดง วิงเวียนอาเจียน แน่นอกถึงขั้นช็อกหัวใจวายฉับพลันได้เลยนะครับ ช่วงนี้เป็นฤดูของทุเรียนฝากบอกต่อคนที่ห่วงใย ให้เขาได้กินทุเรียนได้อร่อย และปลอดภัยกับตัวของเขาเองด้วยนะครับ